สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่าย VIP เช้าบ่ายเนาะ ประจำวันที่ 25 ธันวาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้า 0 กับ 3 2 กับ 5 0 0 0 2 0 3 0 4 0 5 3 0 3 1 3 3 3 5 3 7 3 9 ไล่ให้มันถึง 9 เด้อ จับคู่ก็ 0 3 3 0 0 5 5 0 2 0 0 2 3 5 5 3 เนาะ ต่อไปฮั่งเส็งบ่าย 6 กับ 9 7 กับ 0 6 0 6 3 6 8 6 9 6 7 6 8 6 9 9 0 9 2 9 3 9 6 9 7 6 9 3 9 2 6 2 7 0 9 7 0 จับคู่ก็ 6 0 0 6 6 9 9 6 6 7 7 6 9 0 0 9 7 9 9 7 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะนี่ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ ห่างหายไป4 เดือนเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ